คลิปนี้ก็สิเป็นคลิปต่อจากที่เฮามาเลาะไฮ่เลาะนามื้อนั้นเนาะจ้า หลังจากแล้วเวียกทางไฮ่ทางนาแล้ว เฮาก็พากันย่างซ้อนท้ายเมือบ้าน บัดนี้ไปขึ้นรถ ภารกิจหลังจากไฮ่จากนาก็นี่ล่ะจ้า ป่าถั่วดินเด้อพี่น้อง เบิ่งให้มันเป็นป่าถั่วดินเด้อจ้า <laughs> โอ้ย ข้อยว่าแม่นป่าหญ้า จะมาฮกคักฮกแน่ เบิ่งเอาโลด จะว่าได้ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดเอาแหม ปลูกจั่งใดมาปลูกได้ฮกคักฮกแน่แท้ <laughs> บัดละตัดหญ้าออกพี้ล่ะ จั่งเหลียวเห็นหมากถั่วดิน อันเฒ่าแม่ลาวก็ปลูกไว้ในป่าบักม่วงของยายๆ เนาะจ้า พื้นที่ก็สิประมาณ 1 ไร่นี่ล่ะ ไร่หนึ่งก็บ่แม่นน้อยๆ เด้พี่น้อง หลายเติบอยู่เด้ ลาวปลูกไว้ถ้าขายเด้อ เผื่อมีผู้ใดผ่านมาสนใจ ขายกิโลละ 40 บาทเด้อจ้า พิกัดบ้านโนนบักข่าเด้อจ้า ข้อยนี่ก็สิเป็นแผนกปิดเด้อ พ่อใหญ่กึมลาวก็สิเป็นแผนกตัดหญ้าจ้า ส่วนเฒ่าแม่ลาวก็สิเป็นแผนกหลก แบ่งกันคนละแผนกเด้อพี่น้อง ปิดได้สักพักหนึ่งกะ มันเริ่มสิค่ำแล้วแหมจ้า ก็บ่ได้เอาของลาวหลายดอก ได้มาประมาณเคิ่งสอบนี่ล่ะ <laughs> จากนั้นก็ได้มาหาเก็บบักม่วง อันนี้เป็นบักม่วงพันธุ์มหาชนกเด้อจ้า บ่แม่นสามฤดูเด้ จั่งใดล่ะมาออกยามนี้ ตุข่อยละหวานเจี๊ยบเลยแหล้ว หลังจากที่ได้บักม่วงบักถั่วดินแล้วก็พากันเมือบ้านตั๊วบัดนี้ แต่ก่อนสิเมือก็มาแวะเก็บบักพริกก่อน ก็ของยายๆ อีกนั่นน่ะจ้า ลาวปลูกไว้ ที่ตัดอยู่นั่นเป็นต้นหญ้าเด้อ บ่แม่นต้นอ้อยเด้อพี่น้อง ตัดว่าสิตัดไปให้ควายให้งัวว่าซั่น นี่ล่ะจ้า ของฝากของต้อนที่ได้จากกุมภวาปี